ไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านของเรา Pop News Daily กันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนบ้านค่ะ
ค่ะ
วันนี้ฟ้าสวยสดใสมากเลยนะ
บางทีเราก็ชะโงกหัวดูกัน
ใช่ไหมวันนี้แบบเป็นฟ้าที่ดี
ใช่ไหม เพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะจากบางกอกแอร์เวย์สด้วย
จริง ค่ะ
เขาจะมาชวนเราไป้
โอ
วิ่งรักสุขภาพกันที่
ถูกต้อง
อ้าวดีจังเลย
พังงา
รวมถึงข่าวบันเทิงของเรา
ลงทะเบียนที่ไหน
ค่ะ
ด้วย
ลงทะเบียนที่ไหนบอกมาเลยค่ะ
ลงทะเบียนได้เลยที่เว็บไซต์นะคะเดี๋ยวติดตามกันได้
ครับ
bangkokairways.run
ค่ะ
ก็ใครที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนได้เพราะเดี๋ยวคุณยาย่าเนี่ยจะไปวิ่งด้วย
อุ้ย
อย่าส่งไวสิเช้าๆแบบนี้ส่งไวรับไม่ทันนะ
นอกจากนั้นยังมีข่าวบันเทิงด้วยนะคะ เรื่องราวของคุณใบเฟิร์นพิมชนก
ครับ
หลังจากที่เคลียร์ไปว่าไม่ได้แอบคบกับคู่จิ้นสายวายเขา
ค่ะ
ไบวิน
เคลียร์ไปละรอบหนึ่ง แต่ว่าเมื่อวานค่ะออกงานร่วมกับน้องวินก็เลยมาตอบถึงประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งจะเป็นยังไงฝากติดตามกันต่อนะ
ครับ
ใน Pop News Daily ค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใบเฟิร์นพิมชนกยืนยันยังโสดสนิทไม่ได้ซุ่มคบพระเอกสุดฮอต แอนนาเสืองามเอี่ยมไม่หวั่นดราม่าขอเดินหน้าชิงมง3ชวนแฟนนางงามชมการประกวด Miss Earth Thailand 2022 รอบตัดสิน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอก 7 ชนิด ดื่มทุกวันดีทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily ของเรานะครับ อยู่กับผมอู๋ธีรยุทธ์แล้วก็น้องเอมSatida นะครับ วันนี้มาพร้อมกับสีมงคล
ถูกต้องเป็นฟ้าที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอน
ครับ
ในช่วงที่ 3 จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องงานวิ่งซะหน่อยของ Bangkok Airways ค่ะ
ใช่จ้ะ
ก่อนอื่นเลยไปดูข่าวดารากันบ้างดีกว่านะคะคืออันนี้ก็เอ็นดูใบเฟิร์นเหมือนกันนะ
บาย
เพราะว่าเธอก็ออกมาเคลียร์ชัดหลายรอบ ครั้งแรกก็คือบอกพี่มดดำไปแล้วว่าไม่ได้ซุ่มคบนะ พระเอกคู่จิ้นสายวายอย่างคุณไบรท์แล้วก็คุณวินนะคะ แล้วก็ตอบไปแล้วด้วยแต่ว่าล่าสุดค่ะเขาไปงานไงคือเป็นงานเดียวกันกับที่วินเขาไป ทีนี้ก็เลยต้องถามหน่อยว่าอะเจอข่าวแบบนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อัปเดตกันสักหน่อยว่ามันยังไงกันแน่ใบเฟิร์นก็เลยบอกว่าตอนที่เจอกับน้องวินเนี่ยไม่ได้พูดคุยเรื่องข่าวเลย มีการทักทายนะ แล้วก็คุยเล่นกันตามปกติ ไม่ซีเรียสกับข่าวที่มุ่งว่าเป็นตัวเองนะคะ พร้อมยืนยันด้วย เธอบอกว่าตอนนี้หัวใจยังโสดสนิทนะ แถมเธอเผยสเปคที่ใช่ให้ฟังกันด้วยอะลองฟังกันหน่อยค่ะ
เฟิร์นเข้าใจนะมันเป็นข่าวแล้วไม่ได้ซีเรียสด้วยเฟิร์นเชื่อว่าทุกคนเข้าใจตัวน้องตัวเฟิร์นตัวแบบทางผู้จัดการต่างคนต่างเข้าใจหมดเลยค่ะไม่ได้ซีเรียสเลยเขาอาจจะไม่ใช่คนในวงการเลยก็ได้นะอันนี้ให้แจ้งให้ทราบว่าเป็นความคาดหวังของตัวเองว่าถ้าเป็นไปได้อยากได้แบบคนข้างนอก ก็ได้แต่หวังเหมือนกันค่ะ 2 เดือนก็ถือว่าเยอะกว่า <laughs> หยอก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 อะแค่เฟิร์นรู้สึกว่าทุกวันนี้เฟิร์นก็โตขึ้น แล้วก็ถ้าจากจะมีความรักหรือมีชีวิตใน part นั้นก็รู้สึกว่าก็อยากให้มันแบบค่อนข้างมั่นคงแน่นิ่งแล้ว เจอทีมที่ดีด้วยค่ะ สถาปนิกอะไรอย่างเงี้ย เจอคนที่น่ารักเป็นโชคดีเพราะอีใบก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเยอะอะค่ะ ยังอยู่ในงบเดิมงบแรกค่ะ ยังไม่ได้มีอะไรเกินกันก็เขาก็ทยอยจ่ายเป็นงวดงวดๆก้อนๆค่ะ ก็ผ่อนไปเรื่อยๆ
ก็มีการอัปเดตเรื่องของบ้านบอกว่ายังไม่บานปลายก็เข้าไปชมกันได้
ครับ
ก็จะมีพาทัวร์แบบเบาๆใน YouTube เฟิร์นโซน
อุ้ยคุณรู้เยอะเหมือนกันนะสำหรับข่าวของสาวคนนี้
ติดตาม เรา subscribe เป็นในช่องเขาเรียบร้อย
เป็นเมน
ค่ะ
ทั้งฝั่งของพระเอกหนุ่มวินเมธวินนะฮะที่เป็นข่าวกับใบเฟิร์นเนี่ยก็บอกว่างงเหมือนกันนะครับที่มีชื่อของตัวเขาเองมาเกี่ยวนะครับยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอนไม่ได้ซุ่มคบอะไรนะแล้วก็ถ้าถามว่าใบเฟิร์นเนี่ยน่ารักไหมอ้าวอันนี้หนุ่มวินเขาพูดเต็มปากน่ารักมาก อัธยาศัยดีทั้งในจอและนอกจอเลยทีเดียว
ไม่ครับไม่ครับไม่ได้เกรงอะไรครับก็งงมากกว่าครับแปลกใจมากกว่าครับก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับ
แล้วเจอตัวจริงพี่เขาน่ารักไหม
น่ารักในมุมของผมครับก็สวยน่ารักครับผมแล้วก็ดูเป็นคน friendly ครับผม
เอ็นดูเหมือนกันเนาะเป็นข่าวกับทั้งคุณไบรท์แล้วก็คุณวินเลยอ่ะ
ครับเป็นคนฮอตทั้งคู่อ่ะ
เป็นคนฮอตจริงแล้วก็เอาจริงๆเพจนี้ก็น่าตีเหมือนกันนะที่ลงข่าวเขาเนี่ย
เพจอะไรนะ
เราไม่พูดดีกว่า <laughs> แต่คิดว่าทุกคนก็คงรู้กันดีอยู่แล้วแหละเพราะว่าจริงๆเพจเนี้ยเวลาเขามีข่าวดาราอะไรอ่ะเอาจริงก็ต้องยอมว่ามันก็จริงเยอะหลายเปอร์เซ็นต์แต่พอครั้งนี้มันไม่จริงอย่างเงี้ยมันก็
ครับ อะไรมอยๆใช่ไหม
เนาะดาราก็ต้องออกมาเคลียร์แหละ
ครับผม ไปดูกันต่อโอมณนนท์กันบ้าง
อ่ะ ไปต่อดีกว่าสำหรับคู่จิ้นคู่นี้ค่ะก็น่ารักมากๆเลยสำหรับน้องโอมแล้วก็น้องณนนท์นะคะเขาทำงานกันหนักมากจนแฟนๆเนี่ยเป็นห่วงเรื่องสุขภาพตอนนี้อัปเดตกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าเห็นว่าล่าสุดน้องโอมนะเพิ่งถอดสายน้ำเกลือออกจากโรงพยาบาลค่ะจากอาการต่อมทอนซิลอักเสบด้วยส่วนทางณนนท์เองก็เริ่มจะป่วยเหมือนกันเพราะว่าแพ้อากาศหลังช่วงนี้ฝนตกแทบจะทุกวันทั้งคู่บอกว่าตอนนี้งานแน่นทุกวันเหมือนกันนะพยายามดูแลสุขภาพให้แข็งแรงพร้อมสู้กับงานที่รับเอาไว้นะคะงานนี้ได้เผยความประทับใจในงานแฟนมิทติ้งครั้งแรกบอกว่าเป็นความฝันตั้งแต่เด็กซึ่งบรรยากาศวันนั้นน่ะน้ำตาแตกเลยประทับใจมากๆรวมถึงยังได้เผยข่าวดีว่าเร็วๆนี้ค่ะทั้งคู่จะมีการบินไปพบแฟนๆที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
โอ้
เห็นบอกว่าตื่นเต้นกันมากๆเลยเตรียมขนโชว์พิเศษไปเซอร์ไพรส์แฟนๆที่นู่นด้วยค่ะ
คอผม
ก็ทอมซิน
หนักอยู่ ทอนซิลเลยแล้วก็กลืนอะไรไม่ค่อยได้ คือข้าวจะแบบกินได้น้อย กินแทบไม่ได้ ก็เลยต้องอยู่โรงพยาบาลเพื่อให้น้ำเกลือ แต่ว่าออกมาแล้วเนี่ยก็ต้องสู้แล้ว <laughs> ก็ระวังการใช้เสียงครับ ระวังพูดร้องเพลงอะไรอย่างงี้
สะใจสะใจมันเราเรียกว่าอะไรทำทุกอย่างที่เราอยากทำอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มีภาพอย่างนี้กับเหมือนที่เราเคยฝันไว้ตอนเด็กๆคือมันมีหลายดอกมากที่เราแสดงอยู่แล้วเราก็เอ๊ะน้ำตามันขึ้นมาแต่เราก็เอ้ยยังไม่ได้ มันเป็น feel ขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เร็วๆนี้สุดเลยครับผมเราสองคนนะครับและพี่อีก 9 คนเราจะไปญี่ปุ่นกันครับผมก็จะเป็น GMMTV Fun Fest Live in
Japan
Japan ครับผมเราสองคนก็เตรียมโชว์กันไปครับผมก็เดี๋ยวอาจจะมีเห็นทางทวิตเตอร์หรืออะไรก็
ครับ
เรียกว่าอะไรร่วม enjoy กันได้ครับผมสำหรับคนที่อยู่ที่ไทยไม่ได้ไปด้วยครับ
ครับ
ไม่เป็นไรอมณนนท์เดี๋ยวพี่จะอยู่ไทยปั่นแท็ก Twitter ให้
ครับผม เรานี่คุ้นเคยนะกับอะไรที่เกี่ยวกับเทรนด์ Twitter นะ
ค่ะก็ติดตามข่าวสารไงบ้านเมืองเขาก็ต้องดูใน
ครับ
Twitter เป็นหลักด้วยมันเร็ว
ทันเหตุการณ์
ทันเหตุการณ์
โอเคช่วงนี้เดี๋ยวเบรกกันก่อนช่วงหน้าครับมาดูข่าวของ Miss Universe Thailand 2022 พร้อมไม่พร้อมสำหรับการคว้ามง 3 แอนนาเสืองามเอี่ยมตอบช่วงหน้าฮะ ช่วงนี้เรามาดูข่าวของ Miss Universe Thailand 2022 นะครับสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยมนะฮะ
ค่ะ ชอบมากเลย accent คุณอู๋ตั้งแต่แอนชลีแล้วนะ
ใช่ไหม ครับเราอินมาก
ดี อินทุกคน
เรื่องเกี่ยวกับนางงามนี่ขอให้บอกคุยกันได้เสมอนะครับสำหรับแอนนาเองเธอบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้มีความพร้อมแล้วก็ตื่นเต้นมากนะครับที่จะได้เดินทางไปร่วมแฟชั่นโชว์ก่อนอันนี้ไปร่วมเดินเลยนะ
ใช่ ลดอะ
ที่นิวยอร์กนะครับกับทีมงาน TPN แล้วก็เพื่อนๆนางงามที่ได้รับตำแหน่งด้วยโอ้โหงานมาเรียบร้อย
อืม
นะแล้วก็พูดว่าตื่นเต้นมากเพราะว่านี่จะเป็นการเดินทางออกต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตนะครับบอกว่าเป็นบทบาทใหม่ที่ไม่เคยทำส่วนที่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องภาษาและการแต่งตัวของเธอเนี่ยเจ้าตัวก็บอกไม่ท้อนะกับคำวิจารณ์เหล่านี้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยกายแต่ขอทำหน้าที่นี้ด้วยความเต็มใจและจะทำออกมาให้ดีที่สุดคว้ามง3ให้กับชาวไทยให้ได้
อืม
มาก่อนไม่เคยเที่ยวไกลขนาดนั้นมาก่อนแล้วก็ไม่เคยเที่ยวต่างประเทศมาก่อนค่ะก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ด้วยโอ้ตอนนี้ก็คือเตรียมแพ็คกระเป๋าอยู่ค่ะเพราะว่าอยากจะไปโชว์อีกมุมนึงอีกบทบาทหนึ่งที่แอนนาก็ไม่เคยทำเหมือนกัน แอนนาอยากลองหลายๆลุคมากกว่าค่ะและแอนนาก็เข้าใจว่าทุกๆคนมีความชอบไม่เหมือนกันก็ไม่แปลกค่ะที่หลายๆคนจะมีความคิดเห็นที่ต่างกันในเรื่องลุคของแอนนาแต่ว่าแอนนามองว่าเรามีหลายๆลุคมากๆที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นก็จะพยายามปรับลุคตัวเองแล้วก็เปลี่ยนลุคตัวเองตามสถานการณ์หรือว่าตามงานตามความเหมาะสมไปเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่เก็บคะแนนค่ะทุกคนก็ <laughs> เดี๋ยวแอนนาจะพยายามหาลุคที่ใช่ที่สุดเพื่อไปประกวดบนเวทีใหญ่ ถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยกายมากกว่า แต่ว่าหน้าที่ที่แอนนาทำตอนนี้มันคือสิ่งที่ Miss Universe Thailand จะต้องทำและแอนนาก็เต็มใจที่จะทำพอคิดว่าการเรียนอย่างน้อย มันไม่ใช่แค่การเตรียมตัวไปประกวดเท่านั้นค่ะ อย่างแอนนาสมมติแอนนาได้ภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่วหรือว่าการสื่อสารได้อย่างดีเลย เราสามารถต่อยอดในอนาคตได้มากกว่าการประกวดด้วยซ้ำค่ะ แต่ว่าจุดเป้าหมายหลักๆประสงค์ตอนนี้ก็คือทำทุกอย่างเพื่อให้การประกวดมันดีที่สุดพี่แอนนาไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกรักแอนนาได้ค่ะ <laughs> แต่อย่างน้อยแอนนาก็รู้ว่าใครที่รักแอนนาคนที่รักเรา ทุกคนที่เรารักเขาจะเป็นคนที่ให้กำลังใจแอนนาเสมอ และแอนนาเชื่อว่าอย่างที่แอนนาบอกแอนนามั่นใจในสิ่งที่คือแอนนารักตัวเองด้วยแอนนาก็เลยรู้ว่า ทำไมเราจะต้องเอาความรู้สึกเราไปผูกกับคนอื่น ในเมื่อแอนนาก็มีความรู้สึกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรือเรื่องที่แปลกเลยที่แอนนามายืนอยู่ตรงนี้แล้วว่าแล้วจะมีคนที่คอยคอมเมนต์แย่ๆค่ะ แต่ว่ามันอยู่ที่เราคิดมากกว่า และแอนนาก็เชื่อมั่นว่าแอนนาจะสามารถพัฒนาได้ไกลกว่านี้ ถ้าแอนนายังเอาตัวเองไปผูกติดกับคอมเมนต์นั้นแอนนาก็คงจะไม่สามารถพัฒนาได้เลยค่ะ
เธอก็ตอบเหมือนบนเวทีเลยนะฉะฉานมากๆเลย
ใช่ที่สำคัญผมว่ามันเป็นของคู่กันนะสำหรับเรื่องของการคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์มันมีทุกปีสำหรับ
ค่ะจริง
Miss Universe Thailand
แต่ก็อยู่ในขอบเขตด้วยละกันนะคะดูที่อีกหนึ่งดราม่าค่ะนิโคลีนแท็กทีมไอนะคะเคลียร์ดราม่าเพราะว่าเขาบอกว่าเอ๊ะยังไงเหมือนกับไม่มาเดินสายขอบคุณสื่อกับกองตอนนั้นอะไรเงี้ยก็เคลียร์เลยว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะเธอก็ถูกแฟนนางงามบางกลุ่มจับสังเกตค่ะว่าไม่ค่อยออกงานกับกองจนมองว่าไม่ให้ความสำคัญกับตำแหน่งที่ได้รับทั้งคู่เปิดใจถึงสาเหตุนี้นะคะบอกว่าจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะบางคนก็ติดภารกิจเรื่องเรียนของตัวเองก็ต้องมีขอลา
ครับ
แบบขอลากองไปบ้างนะคะยืนยันไม่มีงานไหนที่สำคัญหรือไม่สำคัญกว่ากันค่ะ
การที่เราไม่ได้ไปออกงานไม่ได้แปลว่าเราอู้งานอันนึงหรือว่าการที่เราไม่ได้ดำรงตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยคือนิโคก็รู้สึกว่า บางทีมันติดธุระจริงๆ <laughs> หนูรู้กับตัวอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงแล้วเราทำอะไรอยู่เพราะว่านิโคก็ไม่ได้ประกาศว่านิโคไม่ได้อยู่เพราะอันนี้เพราะอันนี้เพราะอันนี้เพราะว่านิโคก็ถือว่าเป็นธุระส่วนตัวอยู่แล้วหนูไม่ได้รู้สึกเสียดายเพราะว่าจริงๆเราอย่างที่บอกมันก็ important they're both important อันนี้เขาก็รู้สึกว่าแบบเราอะต้องโฟกัสเรื่องนี้ถ้าแบบรับไปเรื่อยๆอะมันก็เมื่อไหร่จะจบอะ <laughs> มันจะไม่ได้จบสักทีอ่ะเนาะแม่คุณพ่อคุณแม่คุณยายก็อยากเห็นแบบว่าใส่
เมื่อไหร่จะจบ
cap and gown ชุดคุยอะไรอย่างเงี้ยกับเขาบ้างเนาะที่เรารู้กันเนาะคือการ cyberbullying หรือการโพสอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีไม่ควรที่จะทำเนาะควรคิดก่อนที่จะพูดคิดก่อนที่จะโพส
อืม
เลยนิโคก็จะคือเราชินอะแต่ว่ามันไม่ควรเป็นสิ่งที่ชินเนาะ
ใช่
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเวทีนะครับสำหรับ Miss Earth Thailand 2022 นะครับขอเชิญชวนแฟนๆนางงามชมนาทีแห่งความประทับใจนะฮะกับรอบตัดสินที่สาวงามเองเขาก็นอกจากความสวย performance แล้วก็แน่นอนบริบทของเวทีนี้ก็จะแตกต่างจาก Miss Universe Thailand บ้าง
อืม
เนื่องจากว่าต้องรักโลกเป็นพิเศษเลยนะครับซึ่งก็จะ ใกล้และตัดสินกันในวันที่ 29 สิงหาคมนี้นะครับเพื่อหาสาวไทยเนี่ยเป็นตัวแทนเดินทางไป Miss Earth ใหญ่ที่ฟิลิปปินส์นั่นเอง
ไฟและมงกุฎ
ร่วมลุ้นกันนะฮะว่าสาวงามคนไหนจะช่วงชิงมงกุฎดินน้ำลมและไฟรวมถึงมงกุฎแห่ง Earth มงกุฎใหญ่สุดนะครับรวมแล้วของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทนะครับติดตามได้รอบตัดสินเกิดขึ้นณโรงแรม Grand Hyatt เอราวัณนะครับจันทร์ที่ 29 สิงหาคมนี้เวลา 3:40 น.เป็นต้นไปทาง PPTV HD หมายเลข 36 โอ้
เนาะช่องของเราก็นางงามแฟนนางงามก็ต้องเกาะขอบจอเลยใช่ค่ะ
แน่นๆกีฬาก็แน่นเหมือนกันแต่ช่วงหน้าฮะเดี๋ยวเราได้พบกันแน่นอนสำหรับแขกรับเชิญของเราจากบางกอกแอร์เวย์สเขาจะมาชวนเราไปวิ่งกันที่พังงากับยาย่ารายละเอียดติดตามกันช่วงหน้าครับ อยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะและแน่นอนว่าช่วงนี้ใครที่อยากจะไปออกกำลังกายใส่ใจตัวเองด้วยการวิ่งมาราธอนนะฮะกับทางบางกอกแอร์เวย์สนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาชวนคุณด้วยตัวเองนะครับขอต้อนรับคุณเพลินพิศโกศลยุทธสารนะครับผู้อำนวยการกิจกรรมการตลาดและการส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวนะครับรวมทั้งอีก 2 ท่านด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
คุณอาร์มและคุณจารี่
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ตื่นแต่เช้ากันมาเลยเดี๋ยวต้องพูดถึงงานวิ่งกันหน่อยค่ะงาน
ค่ะ
ครับ
นี้ก็ถือว่าเป็นงานที่4ละ
ใช่ค่ะ
ของทางบางกอกแอร์เวย์สนะคะจะไปวิ่งกันที่พังงาด้วยอยากให้เล่าถึงความพิเศษหน่อยขออนุญาตเรียกคุณเปิ้ลได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะก็
ค่ะ
งานที่พังงาเนี่ยก็จะถือเป็นงานที่ 4 ที่เป็นBangkok Airways Boutique Series 2022 ที่เราจัดนะคะก็ตอนนี้คนสมัครเข้ามาก็เยอะมากค่ะกำลังจะใกล้จะปิดแล้วนะคะถ้านักวิ่งคนไหนอยากสนใจจะไปวิ่งเนี่ย
ค่ะ
ครับ
รีบจองนิดนึงเพราะว่าจะปิดวันที่ 3 กันยานี้แล้ว
ก็โค้งสุดท้ายละตอนนี้
นะคะ โค้งสุดท้ายแล้วค่ะแล้วก็การไปวิ่งตรงนี้นอกจากจะได้ ชมธรรมชาติสวยงามระหว่างทางที่วิ่งเนี่ยเพราะว่าเราไปวิ่งที่อุทยานเขาลิมปี
อ่า
ซึ่งเป็นหาดท้ายเหมืองนะคะก็จะมีวิวธรรมชาติที่ให้เห็นทะเลเห็นหาดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ครับ
เป็นความฝันของนักวิ่งหลายคนค่ะเลยรีบจองกันเข้ามาเยอะค่ะ
ครับผมก็คือบรรยากาศไม่ต้องห่วงชิล
อืม
ใช
แน่นอน่ นะอากาศดีๆไปวิ่งออกกำลังกายกันนะครับพูดถึงระยะทางสักนิดนึงครับพี่เปิ้ล
ค่ะ ค่ะ
ว่าแบบระยะทางเท่าไหร่และควรจะเตรียมตัว
ยังไงบ้าง
ยังไงบ้าง
ค่ะก็ระยะทางก็จะมีอยู่ 3 แบบนะคะก็จะมี
ครับ
5 กิโล 10 กิโล แล้วก็ 21 กิโล
อืม
นะคะมีให้เลือกค่ะว่าอยู่ที่ความพร้อมของร่างกายของแต่ละท่านนะคะแต่ว่านักวิ่งหลายๆท่านเนี่ยเป็นมืออาชีพก็เยอะค่ะแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เคยวิ่งมาเลยก็ไปวิ่งได้นะคะเพราะว่าอย่างตัวเปิ้ลเองก็ 5 กิโลค่ะ fun เราเรียกว่า
อ่า
fun run วิ่งสนุกสนุกนะคะ
ถ้าสมมติอย่างเอ็มไม่ได้ออกกำลังกายวิ่งเป็นประจำ 5พอไหวเนาะ
5 กิโลค่ะ ได้ค่ะเราก็ <laughs> วิ่งไปมั่ง
พอไหวเท่ากับ
ชะลอมั่งเดินวิ่งเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ยเอาค่ะ
แต่เพื่อนคือจบไปนานแล้วนะเราอาจจะเพิ่งถึง
แต่ห้ามคลานยังไงก็แล้วแต่ขอให้
เอาคลาน
ลองเดินไปก่อนเอาให้ถึง
อ่
ค่ะ
5 กิ
า
ค่ะ
โลคือผมว่าน่าจะไหวกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนาะแต่ถ้าใครแบบรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเราฟิตมากจัดไป21กิโล
ใช่ค่ะ 21ค่ะเคย
โอ้
แต่เห็นว่า
วิ่งไหมคะ
พี่อู๋เอาไหม
เคยครับผมบางทีก็คือแบบว่าฉกของเขาแล้วก็วิ่งไปไกล
แฮ
นะอะไรคนละวิ่งกัน
คนละแบบกันแต่เห็นว่าครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งอื่นเพราะว่าจะได้
ฮะ
ค่ะ
เจอกับน้องยาย่าด้วย
โอ้นี่
ใช่ค่ะพรีเซนเตอร์เราค่ะน้องยาย่าก็เคลียร์คิวไปให้ไปวิ่งกับเราที่พังงาด้วย
ใช่ไหมคะ อืม
ครับ
นะคะก็แฟนคลับน้องยาย่าก็สมัครมาก็เยอะค่ะแต่ว่าถ้าใครยังสมัครไม่ทันรีบหน่อยนะคะเพราะว่าน้องไปวิ่ง5กิโลค่ะ
อืม
โอ
ก็
้
ค่ะ
คือวิ่งไปเห็นวิวสวยๆแล้วจะได้หันไปเจอยาย่าอีก
ครับ
ใช่
โอ้
โอ้โห
ค่ะ
คุ้มมาก
มีแรงจังหวะที่แบบลิ้นเริ่มห้อยแล้วนะหันไปเจอยาย่าวิ่งอยู่ข้างๆนี่คือแบบแรงขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
<laughs> ค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีเสื้อแล้วก็มีเหรียญใช่ไหมคะที่บอกเลยเป็นกิมมิคของงานนี้
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ค่ะคือจริงๆจริงๆตัวงานของเราเนี่ย
เดี๋ยวให้น้องเจอ
สวยมากเลยครับต้องยืนนิดนึงนี่
ใช่ค่ะก็หลายคนคงจะชอบในเรื่องของเสื้อวิ่งของเราในทุก
อ่า
ฮะ
สนามนะคะที่จะแตกต่างกันออกไปในเอกลักษณ์ของแต่ละเมืองอย่างที่น้องเจอรี่ใส่อยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็น เสื้องานพังงาก็จะสวยงามหันหลังไหมคะก็สวยงามนะคะ
อ๋อ
การ์ตูนน่ารักมากเลยเนาะ
น้อง ใช่ค่ะก็หลายคนก็จะชอบเพราะว่าเราจะใช้เอกลักษณ์ของพังงาที่เป็นกีฬาเด่นของพังงาคืองานเซิร์ฟ
อ่
อืม
เข้ามาเป็นแรงบันดาลใจในการทำเสื้อแล้วก็เหรียญออกมาให้ค่ะ
า
ครับผม
ค่ะด้านคุณอาร์ม
พรีเซนต์ใหญ่เลย
ด้านคุณอาร์มจะเป็นเสื้อ limited ใช่ไหมคะพี่อู๋ก็ดูใกล้ๆเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ค่ะ
คือดูใกล้ๆแล้ว
คะ
ค่ะ
เนี่ยระบายอากาศดีแน่นอนเพราะว่าแบบมีรูๆแล้วก็เนื้อผ้าน่าสวมใส่มากๆเลย
อ่า
<laughs> ค่ะ
นะครับความ limited นี้อยากจะให้คุณเปิ้ลพูดถึงหน่อยว่ายังไงเราไป
ได้ค่ะ
collab กับแบรนด์ไหนอะไรยังไงฮะ
ค่ะก็คือจริงๆตัวเสื้อของเราเรียกว่าเสื้อน้องเต่านะคะเพราะว่าจะเห็นว่าเป็นลายเต่าทะเล
เสื้อน้องเต่า ครับ
นะคะบางกอกแอร์เวย์เราร่วมกับบริษัททีละก้าวนะคะทำเสื้อตัวนี้ออกมาเพื่อเป็นการกุศลค่ะว่า ใครต้องการจะร่วมทำบุญให้กับกองทุนอนุรักษ์เต่าทะเล
อืม
นะคะเงินที่ได้จากเสื้อตัวนี้เสื้อตัวละ350
อืม
บาทนะคะหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเข้ากองทุนเต่าทะเลเพื่ออนุรักษ์เต่าทะเลกัน
ครับ ครับ
นะคะก็จะมีรูปเต่าทะเลหันหลังไหมครับ
โชว์ด้านหลังนิดนึง
นี
<laughs> ค่ะ
นี่ก็มีน้อง
่
ก็จะมีน้องเต่าด้วยนะคะ
เต่าหนึ่งตัว
อันนี้ก็จะเป็น Limited ที่ตอนนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะไปซื้อได้ที่ตัว
ครับ
bangkokairways.run นะคะ ไปสนใจ สอบถามได้นะคะ ส่วนที่งานเนี่ยวันที่งานวิ่งเราวันที่ 11 แต่งานรับ
ค่ะ
bib ในวันที่ 10 ในวันที่ 10 กับ 11 ก็ไปซื้อเสื้อตัวนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ถ้าซื้อแล้วไม่วิ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
ก็คือ
แต่ควร
ได้
สนับสนุน
จะซื้อแล้วไปวิ่งแหละ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
นะไหนๆก็ซื้อแล้วเอาไปวิ่งโชว์ความ limited ของเราซะหน่อย
ค่ะ หันกลับได้เลยครับโชว์ความหล่อ
นะครับ
<laughs> ได้ค่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะยังไงใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้หรือว่าอย่างที่บอ
ค่ะ
ครับ
กว่าไปซื้อเสื้อ
อืม
สนับสนุนได้ทั้ง2ตัวเลยใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
ตัวนี้ไม่ได้ค่ะ ตัวนี้ต้องวิ่งตัวนี้อยากได้
อ๋
อ๋อ
เสื้อตัวนี้ต้องสมัครวิ่งกับเราถึงจะได้
อ ตัวนี้ต้องวิ่งเท่านั้น
เท่านั้นค่ะ ไม่มีจำหน่ายค่ะนะคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกไปวิ่งก็เข้าไปสมัครแล้วก็ไม่วิ่งแต่เอาเสื้อก็ได้นะคะ
ค่ะ <laughs> แต่เอาถ้าเกิดตั้งใจแล้วก็สัก5กิโลอย่างที่คุณเปิ้ลบอกเพราะว่าเราก็ต้องแบบแล้วก็อยากได้เหรียญต่างๆด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็คนที่ไปวิ่งก็สามารถสมัครวิ่งได้เสื้อวิ่ง
ค่ะ
แล้วก็ร่วมทำบุญตัวนี้ด้วยอีกก็ได้ค่ะ 350 เท่านั้นค่ะ
นี่เราขึ้นให้เลยว่าจะมีเหรียญแบบนี้ด้วยเนาะที่
ครับ
เหรียญน่ารักมากค่ะ
ได้รับกันไป ก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะที่ www.bangkokairways.run นั่นเองตอนนี้อยากจะนอกเรื่องจากการวิ่งหน่อยเพราะว่าวัน
ครับ
ค่ะ
ก่อนค่ะพี่เปิ้ลทราบมาว่าเดี๋ยวเราจะมีงานเซิร์ฟ
ใช่แล้ว
ของ Bangkok Airways เกิดขึ้นใช่ไหมคะนั่นก็คืองาน
ใช่แล้วค่ะ
Bangkok Airways Surf Festival 2022 presented by Board Riders
ค่ะ
เล่าให้เราฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็งานเซิร์ฟเนี่ยจะจัดในวันที่ 24 กันยานะคะ
ค่ะ
ต้นประมาณช่วงต้นกันยาเราก็ไปวิ่งงานนี้
วิ่งก่อน
แล้วก็พอตอน
อ๋อ
24 เราก็ไปงานเซิร์ฟกันอีกที่พังงานะคะ
ครับ
งานนี้ก็จะมีสีสันในงานเยอะมากค่ะ เพราะว่าจะมีกิจกรรมต่างๆ ออกในงานเยอะมาก ไม่ว่าจะมีแบบว่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ surf class ในเรื่องของการทำแบบว่าเวิร์กช็อป
อืม
งาน craft ต่างๆ
ค่ะ
เก๋ๆเยอะมากนะคะในงาน
มีซุมบ้าด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแบบว่าโยคะมีอะไรต่างๆนะคะ
ครับ
แล้วก็มีในเรื่องของแน่นอนไม่พลาดคืออาหารเด่นๆของในจังหวัด
อืม
ตายแล้ว
ที่จะมาออกร้านในงานนะคะ อันนี้ก็ททท.ก็กำลังช่วยเราดูแลตรงนี้อยู่นะคะ
ครับ
ที่จะคัดสรรมาให้ในงานนะคะ
ค่ะ
รวมกระทั่งมินิคอนเสิร์ตค่ะ
ครับจากแว่นใหญ่
เห็นว่ามีพี่แว่นใหญ่
มี
แล้วก็
ใช่ไหมวัน
แว่นใหญ่
พี่มน
นั้นน่ะ
แล้วก็มนค่ะ
อีก
อ๋อทั้ง
ค่ะ
นี่
สองท่านจะได้เจอกันนะคะตอนนี้ก็ใครสนใจสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างคะพี่เปิ้ล
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ได้ค่ะ ตอนนี้ก็คือเข้าไปติดตามที่ตรง Bangkok Airways เราได้ค่ะ
ครับผม
นะคะ
อ๋อก็ครบถ้วนเลย
ที่สำคัญเนี่ย รู้มาว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพภูเก็ตเนี่ยมีของรางวัลเป็นเซตให้อีก
นี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
่
นี่ไงฮะ
คือจริงๆจะบอกว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคืองานนี้ งานเซิร์ฟเนี่ยค่ะก็คือเข้างานได้ฟรีนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครบินในเส้นทางกรุงเทพภูเก็ต หรือกรุงเทพกระบี่กับบางกอกแอร์เวย์สเนี่ย ได้ของแบบว่ามูลค่าexclusive มากทุกอย่างเนี่ย 4,500 บาท
ขอแอบดูหน่อยได้ไหมคะพี่เปิ้ลอ่ะ
ครึ่งหมื่นได้
ใช่ค่ะ
ครึ่งหมื่นนะ
ต้องรีบเลยค่ะได้
เดี๋ยวขอ
อืม
ค่ะ ขออนุญาต
แอบดูนิดหนึ่งมีอะไรบ้างเอ่ย
ให้น้องเอาออกมาโชว์นะคะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นเราให้เลือกค่ะว่า
อุ้ย
จะรับเป็นแบบว่าล็อกซี่แบบว่ากระเป๋า
ล็อกซี่ ครับ
เป็นแบบ
พี่อู
cooler bag ไหมหรือว่าจะเป็นใช่ค่ะหรือว่า
เป็น cooler bag pocket เอาไว้ใส่เครื่องดื่มเย็น
อันนี้ของ Roxy ค่ะ
คุณเล็งอยู่ไม่ใช่เห
ๆครับ
นะคะ
รอคะคุณอู
โอ้ผมชอบมากเลยช่วงนี้แบบดับกระหาย
หรือว่าหมวกตัว
ค่ะ
bucket hat ตัวนี้นะคะของ
ครับ
อ่า
Billabong นะคะก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะนี่ก็มูลค่า1,000 กว่าบาทแล้วค่ะ
อื
ฮะแล้วก็นอกจาก
นะคะ
ม
นี้ยังมี Estee Lauder ด้วย
ค่ะ
แล้วก็กระเป๋าสุดพรีเมียมจากบางกอกแอร์เวย์อีก
ค่ะ ค่ะ
โอ้นี่ไง
Estée หรือว่าแล้วชุดที่2เนี่ยอันนี้ไม่ต้องเลือกนะคะ
นี่ ครับ
ได้ไปเลยนะคะ1เซตก็คือเป็นแบบบำรุงตาบำรุงหน้าหลายอย่างค่ะอันนี้ก็ 2,000 กว่าบาทแล้วนะคะ
โอ้
อืม
แล้วก็ยังมีกระเป๋าของ Bangkok Airways อีก 1 อันซึ่งก็700
ครับ
บาทเข้าไปแล้วรวมแล้ว 4,500
ทางทีมงาน เล็งมากๆกระเป๋าของ Bangkok Airways นะคะยังไงงานนี้จะจัดขึ้นที่ภูเก็ตเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
สำหรับของเซิร์ฟนะ
ค่ะ
อืม
คะ
ค่ะ
อาท้ายนี้อยากให้คุณเปิ้ลนะคะชวนทุกคนหน่อยละกันเดี๋ยวเราชวนไปงานวิ่งของเราก่อนที่จะจัดขึ้นวันที่
ค่ะ
11 ที่พังงาค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งหรือว่าคนที่ไม่เคยวิ่งนะคะก็ไปวิ่งด้วยกันนะคะที่พังงาในวันที่ 11 กันยายนนี้นะคะรับรองค่ะว่าไปแล้วนอกจากจะได้ สุขภาพดีนะคะได้เห็นธรรมชาติสวยงามได้ทานอาหารอร่อยๆแล้วก็ได้ของกลับไม้กลับมือจากในงานกลับมาเพียบเลยค่ะสปอนเซอร์หลายคนเตรียมของมาให้เพียบเลยค่ะ
อื
เรา
ม
เพราะฉะนั้น
ไปพบกันที่พังงาวันที่ 11 นะคะ
กระเป๋าเดินทางอาจจะไม่ต้องใส่ของไปเยอะมากไปเตรียมเอาของจากที่นู่นกลับมาดี
<laughs>
ไปซื้อ
กว่า
ค่ะ
ที่นู่นดีกว่าได้ไปวิ่งแล้วก็ได้เที่ยวด้วยภาคใต้ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมโอเควันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากเลยนะฮะคุณเพลินพิศโกศลยุทธสารนะครับผู้อำนวยการกิจกรรมการตลาดและส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็คุณอามแล้วก็คุณจารีด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอกาสหน้าถ้าเกิดว่ามีแคมเปญดีๆจากทางบางกอกแอร์เวย์อีก
เชิญมาใหม่
ค่ะ
เชิญมาใหม่ด้วยนะฮะ
ค่ะยินดีค่ะยินดี
ค่ะ
เราติดตามกันอยู่วันนี้พวกเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ
ค่ะ
Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ